วันนี้เปิดตัวทีมบริหารรัฐบาลประชาชนอีกหนึ่งคนในซีรีส์ The Professional นะครับ นั่นก็คืออดีตทูตพิศาลมานวพัฒน์นั่นหมายความว่าถ้าพรรคประชาชนชนะเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาล คุณพิศาลจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ คุณพิศาลมานวพัฒน์นั้นเป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศ แล้วก็เป็นอดีตสวชุดที่แล้ว คือเป็นหนึ่งใน สิบสาม สวที่โหวตรับรองคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเอง
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
อือหือ
ประเทศที่มหาอำนาจ
อือหือ
เห็นว่าสำคัญที่สุดคือเรา
อือหือ
แต่เราไม่เคยแสดงความสำคัญนั้นเนี่ยเป็นไพ่ต่อรอง
เพราะอะไร เพราะเราเป็นไทยๆเราแบบไม่อยากขี้โม้เหรอ
เพราะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากลัวนะ
ไอ้ความกลัวนี่มันเกิดจากอะไรอ่ะเรามีของดี
กลัว กลัวว่าเขาจะโกรธ
อ้าวเหรอและการทูตนี่กลัวไม่กลัวเขาโกรธเหรอการทูตที่ดีเนี่ย
การทูตที่ดีจะทำให้เขาอาจจะโกรธ แต่ในใจลึกๆเขาจะนับถือเรา และถ้าเผื่อเราใช้ผลประโยชน์ของประเทศที่ตั้งสถานะความสัมพันธ์กับประเทศอื่นเป็นไพ่ต่อรอง
อืม อืม
เขาจะเห็นความสำคัญ
อืม
และเขาอยากจะมาร่วมการทูตที่สง่างามเนี่ยคือการทูตที่คนอื่นอยากจะมาเป็นเพื่อน
ครับ
ผู้นำอยากจะมาเยือน
คือพรรคประชาชนใช้คำว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นทศวรรษที่สูญเปล่าของกระทรวงการต่างประเทศ ไทยกลายเป็นจุดหมายที่มองข้าม เกียรติภูมิของไทยถดถอยในเวทีโลก ท่านนี้ครับ ถ้าเลือกพรรคประชาชนก็จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาล ขณะที่คุณ